เอาลงทุ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
โอ้ยพังหมดเลยครับนี่ครับ
โอ้ย จักสิเว้าความใด
มาอย่างเร็วอย่างแห้ง ลง
ภายในเวลาบ่เกิน สองนาทีเด้
ป้า อยู่ในอยู่ในเหตุการณ์อยู่บ่ครับ
ลมมา ก็อยู่แล้ว
โอ้ ประมาณปีเท่าไหร่ครับนี่ครับ
เวลาประมาณตีหนึ่งอ่ะ
ไฟยังมีอยู่เลยครับเพราะว่ายังไม่ได้ถอดเลยครับ
นี่สายไฟขาดนี่
ยังว่าอยู่
ลมทับสายไฟขาดหมดเลย
สายเวทนาเลยโอ้ อันตรายเลยนะครับ
เจ้า ไปเอาอัน ไขควง เอาเทศเลี่ยมมามาอ่า ถอดหมอก
อันตรายนะครับเนาะ
เราจะ ได้เก็บมันนี่ออกต่อสายไฟไหม
ครับผมครับผม
ว่าท่านได้หูตอนนี้มีไฟอยู่เด่น
นี่นะครับ อันตรายเลยครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหล้วบ่กล้ามาใบ
คนโมโหจ้างมาจับเนี่ยอันตรายมันมันเปียกชื้น เดี๋ยวขออนุญาตตัวไปเอาอุปกรณ์มาก่อนนะครับเด้อ
อืม
โอ้
เบิ่งดูหนักตั้งแต่ชั้นแรกจนฮอดชั้นหกเลย
คือว่าคือจะทดสอบแห้งกันเนาะ
บ่มีแนวสิเว้า
โอ้ยจวดจวดเอ้าอุปสรรคก็มีบารมีไม่เกิดครับ
เฮ้ย ไปเด้อเอาอุปกรณ์มาเดี๋ยวถ่ายวันนี้ล่ะ
ครับผมครับผม
เอา ได้ยังอุปกรณ์ลุงตัว
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เอา เสา
ไปไป
การถอดหม้อไฟก่อน
ไปนี่แล้ว มัดไฟไม่ดีกว่า เป็นแบบไหน
เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวไปต่อฟังพุ่นแล้วมัน เป็นจังไดเมื่อคืนนี่แม่ค้า
โอ้ยเป็นตาญาติคักล่มแห้งล่มหมุน
โอ้ยใครตัวมันบ่ขามมาฮอดพี่
เดี๋ยวมาโอ้ยได้ยินแต่เสียงอันดังเพิงโอ้ยเวทีพยาบาลลงแล้วเนาะโอ้ยมันตะเกิดโตนแล้วแต่ไปไกลกันเทื่อนึงแล้วว่าสะดวก
เจอ ฟังเมษากะเทื่อนึงแล้ว
จ้ะ
ครับ
ก็เลยว่าเอามันคือบ่มีอีหยังมันคือลงได้ มันคือบ่มีแนวอันเวทีซื่อๆเป่าๆว่างๆมันคือลง
มันล่มปันเด้เมื่อคืนนี่ปั่นบัดเดียวเด้
จ้ะ ปั้นแบบเดียวอยู่แต่ว่าเอามันคือว่างๆมันคือบ่มีผามีหยังอ่ะนะความหมาย
ครับ เอ้ยจังหวะ
เลยว่าโอ้ยแต่ละตัวเราให้
จังหวะสิว่าจังไร
ยังมา เล่าอยู่สิดอกบ่ทันได้ถึงมาเล่นซ้ำ
ครับ ดีอยู่บ่แม่นตอนซ้อมอ่ะ
จ้า
เอาบ่สั่นหนักเลย
แม่น
ครับ เอา ใช่ละ พอดีแล้วลูกซอยกันอัน
เอามันไม่ไฟ
มาซอยกัน
ทางเรื่องมันไม่ไฟ
เดี๋ยวดึงสายไฟออกมา
ก่อน
อันนั้นสายยังลุงตัว
เจ็บมาจะสิต่อนะครับ
สายยังอ่ะ
สายไฟนี่แหละ
อ่าเส้นแรกว่ะ
เส้นแรก เดี๋ยวตัวไปดึงนะคุณนะออกมา
อืม
ต่อ
เอาซอยกันลูกซอยกันลูก เดินไฟก่อน มันขาดตรงไหน
โอ้ เสาเนี่ยคือห้อน
ร่องรอยความเสียหาย ใช่ล่ะ เห็นเป็นล่ะสายไฟ นี่ดิ ส่วนนี้ออกมาจะแต่ใส่นี่ เออ
ไป ไป ไป
จับสองเสียนเลยลูก
แล้วมันคลองกัน สายมันคลองกัน
โอ้ ดึงออกไปคู่กันเลย พี่น้องครับ ข้ามไป ฟังนั่นเลย
ไปไป ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อไปเด้อ
อืม นี่ ลงวิธีใดบ้าง
เอา
สายอันนี้ดิสายโทรศัพท์ดิ
โทรศัพท์มันมันไม่ขาดเดี๋ยวรอให้เขารื้อออกมาเขาดึงตึงขึ้นได้
บ่ขาดบ่สายไฟไฟ
สายไฟไม่ขาด
นี่
ถ้าเราตัดมันจะเป็นสัญญาณไม่ดี
ก็ค่อยดึงออกแล้วสั่น
ก็คือเราจะเอายังไงเนี่ย
หึ
คือเราจะดึงตึง
ต่อต่อขึ้นข้างบนแล้วนี่ดึงขึ้นข้างบนเอาเอาเหล็กมามาแท่งขึ้น เสาหนึ่ง
ต่อขึ้นเลย
อ่าตัวนั้นก็เบียดข้าง
มีมีมีเสียสายไหม
เสียดสายก็
เพราะ
เอามันอยู่ในบ้าง
เพราะว่าเสียสายตัวนี้เสียสายตะกั่วนะ
อืม เสียดสายตะกั่ว
เพราะว่ามันมันมันตึงแล้วมันต่อมันต่อไม่ได้มันต้อง
อืม
อ่า
นี่
ประมาณสัก สองเมตรสามเมตรนะครับ
โอ้ยขามามึง
มีไหมพอมีไหมเจอที่ไหนไหม
ต้องหาดูว่ามันอยู่ไหนบ้าง
สักสามเมตร
อืม นี่ ขามากวางจุ่มกึมอยู่พี่กัน โอ้ เป็นที่อีกฝั่งหนึ่งครับ ร้านไผ่ดิน นี่ขามา ด้านหลังเป็นปลูกบักฮุ่งปลูกกล้วยปลูกผลไม้รากไม้ ลอยขามาเบิดเลยครับ คือสภาพความเสียหาย โอ้แสดงว่าแห้งเกือบ ฟันนะเมื่อคืนนี่พยาบาลได้ยินแต่เสียงเนาะมันมืดเนาะ
ต้นไม้ ต้นไม้ตัดลงไปเนี่ย
เอาลงเลย
ว่าว่าจะเอาสายมัดเลยนี่ก่อน
เอา กระตัดตรงงามให้มันดูดีนั่นละ จงไว้เป็นงามก็พอแล้ว
ตัดต้นไม้มัด
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งสภาพ ไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ เออเอาเส้นเอาที่ละเส้นสองเส้นนั่นแหละ เอาป้าเอาไปมัดไปก่อนแล้วเอาไปสายไปทางนู้น ต่อไฟพอได้ใช้ก่อน
อืมเอาต่อไฟ พอได้ใส่ก่อน เอาขอบคุณกำลังใจพี่น้องสุขุสุขคนเด้อติดตามครับนี่คือ ความเสียหาย เมื่อคืนนี้ครับเวลาตีหนึ่งโดยประมาณ เกิดพายุลมมานะครับ ภายในเวลา บ่เกินสิบกว่านาทีนี่แหละครับ ทำให้เกิดความเสียหาย ขอบคุณกำลังใจครับ ติดตามกันครับในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปเอาไปสายพุ่นมาเลย